เอาละครับ หลังจากที่พวกเรา ลงรถสวิตแล้วก็ กำลังปั่น ไปกราบ ขอพร เจ้าพ่อพญาแล ก่อนที่จะ เดินทางกลับนะครับ หลังจากที่ กราบขอพร หลวงพ่อแล้วเราก็จะ ไป ท่องเที่ยว ตาดโตนแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดชัยภูมิ นะก่อนที่จะเดินทางกลับ นะไปเล่นน้ำที่ตาดโตน ตอนนี้ก็กำลังสวยเลยนะครับระดับน้ำ นะ ที่ตาดโตน นี่คือ ใจกลางเมืองชัยภูมิบ้านเกิดของผม โอกาสดีที่ได้มาปั่นจักรยานร่วมกิจกรรมประทับใจมากๆกับขอพรเจ้าพ่อพญาแล